สตรอเบอรี่ช่วงนี้ถูกมาก พวกเธอทำอะไรกินกัน
ทางนี้คือกินเล่นจนเบื่อแล้ว
แจกเมนูกันมาหน่อยจ้า
ส่วนฉันที่เมื่อวานบ่นว่าอยากลดน้ำหนักก็เลยกินหมี่กึ่งอกไก่มาทั้งวัน
สรุปพอเย็นมาน้ำตาลตกว่ะ
จากตอนแรกตั้งใจจะกินยำสตรอเบอรี่ล้างปากกลายเป็น French toast ไปซะงั้น
เอ๊ะใช่ชื่อนี้ไหมนะไม่มั่นใจเลย แต่เอาเป็นว่าวาสนาฉันเมื่อไรจะผอมเพราะในห้องดันมีอุปกรณ์พร้อมทำพอดี
หลังเอาขนมปังแผ่นใหญ่ไปจุ่มนมแล้วเราก็จะมาทำส่วนของซอสกัน ตั้งน้ำให้ร้อนนะจ๊ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมกับนมสด
อย่ามาบูบี้วิธีทำซอสฉันด้วยนะ บอกแล้วว่าน้ำตาลตกรีบ
รอให้วิปปิ้งกับนมอุ่นๆ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปหนึ่งก้อน แนะนำเป็น dark choc จะแซ่บหลาย ใช้กระทะกับเนยเค็มนะจ๊ะ รอให้เนยมันเกรียมขึ้นนิดนึงขนมปังจะได้ขึ้นสี
ระหว่างนี้คนซอสไปด้วยจ้ะ
ใครมีสูตรทำซอสง่ายๆอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งมาด้วย ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ลงจานได้ ช่วงนี้ diet อยู่ขนมปังชิ้นเดียวพอ
ตามด้วยจะเรียกนมหรือซอสช็อกโกแลตก็ไม่รู้
แล้วก็สตรอเบอรี่ของเรา
ความน้ำตาลตกกันเนาะต้องใส่วิปปิ้งครีมด้วย
เมนูระหว่าง diet ฉัน เมื่อไหร่จะพร้อมแล้วเนี่ย พิกัดของใช้ในคลิปฉันแปะเอาไว้ให้แล้วนะ